อีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยกันนะครับนั่นก็คือกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์นมแม่นะครับซึ่งศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นครับเพิ่งจัดกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์นมแม่โลกนะครับประจำปี 2563 เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกโดยนมแม่อย่างน้อย 6 เดือนนะครับและการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 ครับ ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นแพทย์หญิงสุจิราขวาแซน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรมการรณรงค์เลี้ยงลูกด้วยนมแม่สัปดาห์นมแม่โลกครับในเดือนวันแม่แห่งชาติประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ครับซึ่งทางด้านของแพทย์หญิงสุจิราควาแซนนี่เพิ่งกับได้บอกไว้นะครับว่าการจัดกิจกรรมรณรงค์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สัปดาห์นมแม่โลกช่วงวันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคมของทุกปีโดยองค์กรเครือข่ายพันธมิตรนมแม่โลกหรือ WABA นะครับเพิ่นกาเกิดจากการร่วมตัวขององค์กรต่างๆจากทั่วโลกกำหนดให้เป็นสัปดาห์นมแม่โลกซึ่งศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นนี่ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับและกับปีนี้ก็จัดงานภายใต้คำขวัญที่ว่า ฮักลูกฮักเฮาฮักโลกสนับสนุนให้ลูกกินนมแม่นะครับอันนี้เป็นสโลแกนเป็นคำขวัญของเพิ่น
ครับ
เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และให้เห็นความสำคัญแก่แม่นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเฮานะครับและก็เป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้เลี้ยงดูนะครับโดยเฉพาะการเลี้ยงลูกโดยนมแม่ถือว่าเป็นรากฐานของชีวิตนะครับเพราะว่านมแม่นี่เป็นอาหารที่ดีและก็ปลอดภัยที่สุดอีกทั้งยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกลงอีกน้ำครับ
ครับผมการให้ ลูกนี่ได้กินนมแม่นะครับนอกจากที่ให้ประโยชน์ต่อเด็กทารกแล้วก็ยังเป็นการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกให้แน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม